อ่ะเจอกันยามเย็นพี่น้อง กับบรรยากาศป่าสวนยางพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องคลิปนี้ก็บ่นเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมกลับมาหาเลาะเบิงสวนยางพี่น้องนึกว่าฝนจะตกที่ไหนได้ ไม่ตกเลย ก็คือเก่าแล้วพี่น้องคือคลิปนี้ก็ <coughs> มาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังก็พอดีว่ามีท่านผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าทำไมทำไมเราต้องทำไอ้เกษตรเชิงเดี่ยวทำไมเพราะอะไรเพราะว่าก็รู้ๆอยู่เนาะคือเกษตรเชิงเดี่ยวนี่คือมันเป็นเกษตรที่หล่อเลี้ยงนายทุนมันเอื้อให้นายทุนก็คือว่าละผมผมก็บอกเลยว่าคือมันไม่มีใครอยากทำหรอกพี่น้องเออทำแบบว่ายังไงล่ะคือให้คนอื่นได้ผลประโยชน์มากกว่าตัวเองอ่ะแต่ทีเนี้ยทำไมเขาถึงยังทำล่ะอืมอย่างเช่นยางพาราอ้อยมันสำปะหลังหรือว่าปลูกข้าวอะไรพวกนี้มันเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวแม่นบ่มันคือสำคัญเนี่ยพี่น้องการเฮ็ดเกษตรผมก็เคยบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี เสมอว่าปัญหาหลักพี่น้องปัญหาหลักของการทำเกษตรในประเทศไทยเนี่ยปัญหาหลักมันคือตลาดพี่น้องมันคือตลาดเออคือมีตลาดตัวเดียวตลาดมันตลาดมันก็คืออะไรตลาดมันก็คือรายได้มันคือการหาเงินพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่เกษตรกรประเทศไทยเราเนี่ยคือเราเราขาดเราขาดจุดนี้พี่น้องเฮาขาดจุดนี้เออมันก็เลยจำเป็นต้องจำใจทำพี่น้องอืมแต่มี เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าเราเราเราต้องปรับเปลี่ยนเราต้องปรับเปลี่ยนว่าคือเราต้องมาทำมาปลูกเฉพาะพืชที่เรากินเออเหลือกินค่อยขายอย่างประมาณนั้นคือพี่น้องเฮาเฮาเฮาเราต้องดูความเป็นจริงแหละคือประเทศไทยเรานี่ถามว่าปลูกอิหยังก็ได้กินหมดเลยพี่น้องปลูกอะไรก็ได้กินหมดเออแต่มันถูกจำกัดด้วยสภาพพื้นที่สภาพการตลาดพี่น้องโดยเฉพาะสำคัญในเรื่องน้ำพี่น้องเกษตรในประเทศไทยนี่เรื่องน้ำเรื่องเงินทุนเรื่องการตลาดหลายๆอย่างพี่น้องเออสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือนโยบายพี่น้องเออนโยบายของทางภาครัฐนี่คือมันไม่ได้เอื้อให้เกษตรกรรายย่อยเลยเออส่วนมากเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคือนโยบายของภาครัฐที่ออกมาคือส่วนมากมันจะเอื้อให้เฉพาะทุนใหญ่ๆเอออย่างเช่นการปล่อยกู้การปล่อยสินเชื่ออย่างพวกเนี้ยคือชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยจะไปขอกู้นี่มันก็มันก็เป็นเรื่องยากพี่น้องที่เขาจะอนุมัติแม่นบ่เออเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันถูกควบคุมเออมันถูกจำกัดเออเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเกษตรกรเราเนี่ย มันไม่มีทางเลือกพี่น้อง มันบ่มีทางเลือก มันบ่มีตัวเลือก เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เออ เฮาก็ต้องจำยอมพี่น้อง จำยอม อืม ก็ต้องได้ ได้ ได้ทำแบบเนี้ย ต้องได้ทำพืชเชิงเดี่ยว เออ พืชผสมผสานหรือว่าพืชทำไว้กินเองอิหยังพวกนี้มัน ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะทำได้อยู่แล้วพี่น้อง แต่ทีนี้ทำไปแล้วเนี่ย มันไม่มีรายได้พี่น้อง มันบ่มีรายได้ เพราะว่าเกษตรถ้าเราทำไว้กินเองเนี่ย เฮาเฮ็ดไว้กินเองเนี่ย มัน มันไปรอดอยู่แล้ว ถ้าจะทำไว้กินเองเพื่อเลี้ยงชีพเนี่ย มันเฮ็ดได้อยู่พี่น้อง แต่ทีเนี้ยพอทำไว้เลี้ยงชีพเนี่ย การใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ย คือมัน มัน มันต้องใช้ มันมีค่าใช้จ่ายพี่น้อง ค่าเทอม ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอยู่ ค่ากิน ค่ารถ ค่าเรือ ค่าบ้าน ค่าซับมะปิจิปาถะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึง เขาเรียกว่าอะไร มันจึงเป็นหนทางหรือว่าทางเลือกของเกษตรกรเรานะ คือถูก ถูกบีบ ถูกบีบให้ทำเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ได้ซึ่งเงินมาพี่น้อง เออ แม่นบ่ ถามว่าถ้าไม่มีการใช้เงินเนี่ย บ่เฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวก็ได้ เออ แม่นบ่ คือจั่งถ้าการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ย เราไม่ได้ใช้เงินเลยเนี่ย อืม เฮาเฮ็ดไว้กินในครัวเรือนก็อยู่ได้ แม่นบ่ แต่ทีเนี้ยในโลกแห่งความเป็นจริง ในปัจจุบันมันทำอย่างนั้นไม่ได้ เออ มันต้องใช้เงิน พอมันต้องใช้เงินนี่ เฮาสิเฮ็ดแนวใดล่ะ เราก็ต้องทำไว้เพื่อขาย แม่นบ่ พอทำไว้เพื่อขายเนี่ย เฮาสิเฮ็ดแนวใด เฮาสิเฮ็ดที่เราถนัด เออ หรือว่าทำที่ที่มันมีตลาดส่ง เออ หรือว่าเราจะทำในที่ที่เราส่งเอง แม่นบ่ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุผลหลายๆอย่างมันจึง มันจึงทำให้เกษตรกรเนี่ยหันมาทำเกษตรเชิงเดี่ยว เพราะว่ามันมีตลาดที่ขายชัดเจน ราคาที่ชัดเจน เออ ถึงมันจะต่ำบ้างสูงบ้าง แต่มันก็มีที่รับซื้อชัดเจน แต่ตรงกันข้ามสำหรับไอ้ <coughs> โอ้ย ขอโทษพี่น้อง เอ่อ สำหรับเกษตรที่ <coughs> ทำไว้กินเอง ทำเพื่อหล่อเลี้ยงตัวเองเนี่ย ทำไว้กินได้ อืม แต่ว่าไม่มีรายได้ ถึงมีแต่มันก็มีน้อยพี่น้อง เออ คือจั่งสมมุติว่าถ้าเราทำไว้กินเองอะ ทำเป็นสิบไร่ ยี่สิบไร่แบบเนี้ย มีบางคนมีที่ดินเป็นสามสิบ สี่สิบไร่แบบเนี้ย อืม ถ้าทำไว้กินเองน่ะ โอ้ ทำแค่ไร่เดียวมันก็พอกินพี่น้อง เออ พอทำไว้แค่ไร่เดียวน่ะมันพอกิน แต่มันจะไม่มีเงินเข้า เออ ถึงมีเงินเข้ามันก็มีน้อยพี่น้อง เออ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ อีก อีกสามสิบ หรือว่าสามสิบกว่าไร่นี่เฮาสิเฮ็ดหยัง เออ เฮาก็ต้องปลูก ปลูกพืชที่มันมีตลาดรองรับที่ชัดเจน มีการจัดการที่สะดวกสบายง่าย เออ แล้วก็ลดต้นทุน เออ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งล่ะ เออ ก็เขาบอกว่าเราทำไมเราไม่เปลี่ยนทำเป็นเกษตรผสมผสานปลูกทุกอย่าง เออ เพื่อลดความเสี่ยง คือมัน มันทำยากพี่น้อง ผมบอกเลยมันเฮ็ดยาก อืม ด้วยหลายๆอย่าง ด้วยหลายๆพื้นที่ หลายๆปัจจัย อืม บางครั้งบางทีแล้วเนี่ย ปลูกได้ดีก็จริงพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องแล่นหาตลาดเอง เออ เราต้องวิ่งส่งเอง เออ แล้วก็ต้องมาทำเอง มันเอาไปเอามาแล้วมันเหนื่อยพี่น้อง เออ คืออย่าง ขอโทษพี่น้อง โอ้ย ไอ เดี๋ยวปิดไมค์เมื่อกี้ คืออย่างสมมุติว่าปลูกอะไรล่ะ ปลูกพริกขายแบบเนี้ย เออ ปลูกพริกขาย คือปลูกพริกเนี่ย บางพื้นที่เนี่ยมันก็มีรถเข้ามารับถึงที่แม่นบ่ แต่บางพื้นที่เนี่ยพี่น้อง ปลูกแล้วนะ ต้องแล่นหาขายเองถุงละสิบบาท ยี่สิบบาท เออ แม่นบ่ มันก็เลยทำให้เกษตรกรนี่เกิดความยุ่งยากพี่น้อง เออ เพราะว่าคนคนหนึ่งมันทำหลายหน้าที่ไง เออ ทั้งปลูก ทั้งดูแล ทั้งรดน้ำ เออ แล้วก็เก็บ เออ แล้วก็ยัดถุงขาย ต้องวิ่งส่ง วิ่งขายซาเล้ง วิ่ง วิ่งขายตรง มัน มันเอาไปเอามาแล้วมันเหนื่อยพี่น้อง มันเมื่อย มันบ่คือเฮ็ดไอ้เกษตรเชิงเดี่ยวแบบนี้ เกษตรเชิงเดี่ยวนี่ สมมุติอย่างเช่นยางพาราแบบเนี้ย เรากรีด เออ แล้วก็เก็บไปให้ขายในร้านเลย หรือไม่ก็ขายในลานประมูล เออ มันง่ายสะดวกรวดเร็ว ราคาชัดเจน เออ แม่นบ่ แต่ทุก แต่ตรงกันข้าม ถ้าเราปลูกพืชผสมผสาน อย่างเช่นปลูกพริกมันเนี่ย เออ มันได้ขายดีก็จริง ถุงละยี่สิบสามสิบแบบเนี้ย มัน ถ้าเราคิดเนี่ย มันขายได้ ได้ดี ได้สูงจริงพี่น้อง แต่ว่ามันขายได้ปริมาณน้อย เออ แม่นบ่ เพราะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไร เรา เราทำ เราจะทำเยอะขนาดกว่านั้นมันก็ไม่ได้ มันเกินกำลังเราพี่น้อง เออ มันบ่คือการเฮ็ดเกษตรซุมนี้ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเกษตรเขาถึงยังทำอยู่ ทั้งๆที่มันเป็นเกษตรหล่อเลี้ยงนายทุน มันเป็นเกษตรที่เอื้อให้ เอื้อผลประโยชน์ให้คนอื่น อืม ก็เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกพี่น้อง มันบ่มีทางเลือก เออ ก็อย่างพื้นที่โคกๆแบบเนี้ย เออ แถวจังหวัดผมอะมีคนละห้าไร่ สิบไร่ ยี่สิบไร่แบบเนี้ย สิให้ไปเฮ็ดอิหยังเอา เออ จะให้ไปทำอะไร เกษตรผสมผสานจะให้ปลูกอะไร น้ำก็หายาก อืม ถ้าอยากได้น้ำจริงๆก็ต้องลงทุนอีก เออ เจาะบาดาลเดินท่อ เออ หมดไปเป็นแสนอีก เป็นหมื่นอีก เออ มัน มันด้วยระบบการจัดการ อืม ด้วยระบบพื้นที่มันบ่คือกัน เออ คือพื้นที่ไหนที่มีน้ำน่ะ ผมว่าเป็นพื้นที่ที่โชคดีที่สุดแล้ว อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นที่ไหนที่มีน้ำน่ะ มันจัดการง่ายพี่น้อง เออ มันจัดการง่าย เออ มันไม่ต้องแบบ มันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะนะ เออ แต่สำหรับบางพื้นที่นะ โดยเฉพาะพื้นที่แถวที่ผมปลูกยางนี้ มันเป็นที่โนนที่สูง ที่ราบสูงพี่น้อง เออ จะไปปลูกพืชอย่างอื่น มันไม่ได้พี่น้อง เออ สมัยก่อนก็มีแต่อ้อย ปอ มันสำปะหลัง มันสิให้ปลูกอิหยังล่ะในที่โนนที่โคกแบบนี้ แม่นบ่ เออ มัน มัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยหลายๆอย่าง มันถูกจำกัดด้วยหลายปัจจัย สำคัญก็คือการตลาดพี่น้อง เออ การตลาด เออ มัน เขาเรียกว่าหยังอะ คือคนเรามันแต่ละพื้นที่พี่น้อง แต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน เออ บางพื้นที่อาจจะทำได้ บางพื้นที่อาจจะทำไม่ได้ อืม ในบางพื้นที่ที่มันทำไม่ได้ และเป็นพื้นที่ที่เยอะด้วยเนี่ย เราก็ต้องจำใจทำพี่น้อง เออ จำใจทำ จำใจเฮ็ด เออ พอให้มันได้กำไรมาบ้าง อืม เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต เพื่อหล่อเลี้ยงครอบครัว จุนเจือครอบครัว เหมือนที่ผมเคยบอกแล้ว คือเกษตรเชิงเดี่ยวภาคอีสานเนี่ย ผมบอกเลยว่า ณ ปัจจุบันเนี่ย มีสวนยางพาราเท่านั้นแหละ เออ ที่มันสามารถหล่อเลี้ยง เออ ที่มันสามารถดูแลครอบครัว ส่งลูกเรียน มีบ้านมีรถได้ เออ ผมบอกเลยว่า ณ ปัจจุบันนี้นะ เออ ณ ปัจจุบันนี้นะ เออ ภาคอีสานนะ ในพื้นที่ที่แห้งแล้ง หาน้ำยาก เออ มีสวนยางแค่นั้นแหละพี่น้อง มีสวนยางแค่นั้นแหละ เออ ปลูกทีเดียวกินยาวๆ เออ เพราะฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เออ เล่าสู่กันฟัง เออ ถ้าเราจะไปปลูกทุเรียนแบบเนี้ย พี่น้องคิดว่ามันสิปลูกได้บ่ เออ มัน มันถูกจำกัดพี่น้อง มันถูกจำกัดด้วยหลายๆปัจจัย เออ เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่ากันพี่น้อง ไม่ว่ากัน อันไหนที่เราทำแล้วเนี่ย ทำแล้วคิดว่ามันเหมาะสม ทำแล้วมันได้กำไร เออ ยกตัวอย่าง อันนี้คือไม่ได้อวยไม่ได้อะไร คืออันนี้พูดจากประสบการณ์พี่น้อง พูดจากประสบการณ์จริง เออ สมัยก่อนเนี่ยบริเวณเนี้ยเคยเป็นป่ามัน เออ ป่าอ้อย เออ แล้วก็ป่าปอพี่น้อง เออ ปลูกปอ ปลูกมัน ปลูกอ้อยเนี่ย สามพืชชนิดเนี่ย ปลูกมาหมดแล้วพี่น้อง อ้อย ปอ มันสำปะหลัง เออ จนมาจบ มาจบที่ยางพารา เออ ยางพาราตอบโจทย์มากที่สุดเลย เออ จะให้ไปปลูกอย่างอื่นนะไม่ได้พี่น้อง บ่ได้ดอก เออ มันถูกจำกัดด้วยหลายๆปัจจัย เออ สำคัญสุดก็คือการตลาด แล้วก็เรื่องเงินทุนพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นก็สู้กันไปพี่น้องเอ้ย เกษตรกรเรา เออ มันตัวเลือกมันน้อย เออ มันไม่มีใครอยากตกเป็นทาสคนอื่นหรอก แต่ทีนี้มันก็ มันไม่มีทางเลือกนะเนาะ เออ ไม่รู้จะทำอะไร เออ จะให้ไปปลูกทุเรียนเหมือนเขาบ่ มันก็ไม่ได้อีก เออ มันหลายๆเรื่องหลายๆปัจจัยพี่น้อง เออ เรื่องพื้นที่ เรื่องวิถีชีวิต เออ เรื่องน้ำ เรื่องดิน เรื่องไอ้การตลาด อืม เรื่องปุ๋ย เรื่อง โอ้ จิปาถะพี่น้อง เออ บ่แม่นว่าเฮาคิดแล้วเฮาสิเฮ็ดได้ แม่นบ่ บางครั้งบางทีน่ะ ทฤษฎีกับปฏิบัติมัน มันต้อง มันต้อง มันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ เออ เฮาต้องยืดหยุ่น พิจารณาหน้างานเป็นหลักคือเก่าแหละพี่น้อง ดูหน้างาน เออ ดูคนที่เขาสำเร็จได้ เราก็เอามาประยุกต์ใช้ เออ แม่นบ่ ดูเพื่อเป็นแนวทางนั่นแหละ เออ ไม่ใช่ว่าจะ จะไม่ได้รับรู้อะไรเลย ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟังกับบรรยากาศยามบ่ายๆเย็นๆ บรรยากาศสวนยางพี่น้องเอ้ย พืชเชิงเดี่ยว ที่มันพอหล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัวได้ก็ ณ ปัจจุบันเนี่ย มันก็มีแค่สวนยางนี่แหละ เออ บางคนก็สิบอกว่า โอ้ย เจ้าปลูกยาง เจ้าก็กินยางแทนข้าวเด้อว่าซั่น มัน มันถามว่ากินยางพาราแทนได้ไหม มันกินบ่ได้หรอกพี่น้อง แต่ว่ามันสามารถเอายางพารานี่ไปเปลี่ยนเป็นเงิน แล้วก็นำเงินที่ได้จากการขายเนี่ยยางพาราเนี่ยไปซื้อข้าวกิน อืม ก็ได้พี่น้องแบบนี้ มัน มันสามารถแลกเปลี่ยนได้พี่น้อง อืม โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางซ้ำนี่ล่ะ